มา สวัสดีครับ อยู่กับโจนะครับ อ่ะ วันนี้มาแกะอันนี้กันดีกว่า ก็จากครั้งที่แล้วที่เราคีย์บอร์ดเราพังเนาะทำกาแฟหก แล้วก็เราซื้อไอ้ Magic Keyboard มา เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากได้ตัวที่เป็น Mechanic Keyboard ซะมากกว่า อันนี้จะเอาไว้จะใช้ที่ทำงานนะ ก็เลยซื้อมานี่เลย KeyChron เค สิบ Pro อันนี้จะเป็น Full Size Mechanic Keyboard นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบแบบเล็กๆ เขาเรียกว่าอะไร จะเป็น Mechanic เหมือนกัน แต่ว่ารูปทรงมันจะเหมือนเหมือนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กมากกว่า อ่ะ ตอนนี้เรามาแกะนี่ดีกว่า KeyChron Mechanic Keyboard เค สิบ นะ อันนี้ได้มาราคาเต็ม สี่พัน กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ นี่เลย อันนี้ชอบตรงที่ว่า อ่า นี่ไง ข้างหลังเขียนว่าเป็น full size layout dual compatible มันสามารถใช้ สอง ระบบได้นะครับ แล้วก็ open source firmware wireless and wire ก็คือเป็นทั้งสายและเป็นทั้ง wireless ได้ด้วยเนาะ แล้วก็ต่อได้ สาม เครื่องนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย screw in มีแบตเตอรี่ มีไฟเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ลองดู KeyChron เค สิบ Pro Full Size Mechanic Keyboard แกะเลย มี Quick Guide ให้ โอเค เปลี่ยนปุ่มว่าเป็น Windows หรือว่าเป็น Mac ได้ด้วยนะโหหนัก ชอบตรงที่มันหนักนี่แหละ แล้วมันจะแบบดูไม่งองแงงอะโอเค โอ้ Full Size Keyboard ก็ข้างหลังมีตัวตั้งนะ ข้างหน้านะครับมีเป็นสาย ยู เอส บี C นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Mac เนาะ แล้วก็เป็นโหมด Bluetooth กับเคเบิลอ่ะนะครับ ดูข้างในมีอะไร ข้างในมีสาย A to C นะครับ แล้วก็มีไขควงนะ แล้วก็แปดเหลี่ยม ก็มีแคป อ่า เป็น Alternate อ๋อ ที่ให้มานี่เป็น ตอนที่เขาติดมาอันเนี้ยเป็น Mac อยู่ ถ้าใช้ Windows ก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนปุ่มนะ นะครับ แล้วก็มีที่ดึง อ่า อันนี้คือที่ ที่ดึงแคป แค่นี้เลย ไหนลองสิ มีแบตไหม อ่า ไฟติด มีไฟด้วย วบวบแวบแวบ ไหนลองสิ บลูทูธเปิดนะ อันนี้อะไรนะ เค สิบ ใช่ไหม ต้องเปิดเป็นโหมดบลูทูธ โอเค เปิดแล้ว ถ้าจะไม่ผิดต้องกดฟังก์ชันหนึ่ง ใช่ไหมเอ่ย อ่า ใช่จริงๆด้วย กดฟังก์ชันหนึ่ง อ่า มาละ ปึ๊บ แล้ว กดฟังก์ชันแล้วก็เลขนะครับ ได้หนึ่ง สอง สาม ตัวฟังก์ชันก็จะบอกเราว่า โอเค แล้วนี้เราเชื่อมเครื่องที่หนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย ไปสิ สิ ได้ไหม อ่ะ ได้แล้ว เออ เสียงเป็นที่ต้องการ ตะหลิวถอยหน่อยจ้า อ่ะ นั่งตรงนี้ feeling ก็คือ mechanic keyboard เนาะ มันก็จะเด้งๆมือ อันนี้ที่เรามาเป็นสีน้ำตาล ถ้าจะไม่ผิด นะครับ อ่ะ mechanic keyboard โอ้ อันนี้ full size ก็คือเต็มๆเลย มีแป้นตัวเลขนะครับ มีแป้นนำทาง แล้วก็อันนี้ full size ไม่ลดขนาดเลย อันที่แล้วของโจสั้นแค่นี้เอง แล้วก็ไม่มีตัวเลขเนาะ อันนี้สำหรับทำงานโดยที่แท้ true นะครับ อ่ะ สั้นๆ วันนี้ Mechanic Keyboard ลากันน้องตะหลิว บ๊ายบาย สวัสดีครับ